มาเหี้ยเซิร์ฟใหม่อีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยหายากจริงเลยเซิร์ฟแต่ละวัน โชคดีมีน้องคนนึงส่งมาให้น้องหรือพี่กูไอ้เหี้ย ช่างมันใส่ชื่อไป มีน123นี่ไอ้เหี้ยเลขไม่เดิมแล้วปกติอะไร55999อันนี้มี1 2 2 3 ทุย1 2 3เออ นี่ จริงๆอันนี้ไม่ใช่ดีหลักนะเพราะไอดีหลักเล่นไป นู่นแล้ว จริงๆมันมีคลิปรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้อีกคลิปหนึ่ง แต่ถามว่าทำไมไม่ลงแอบกูอัดไว้เกือบสัปดาห์แล้วไอ้เปรตจะให้ลงแม่งก็ไม่ได้ต้องลงล่าสุด เดี๋ยวแม่งบ่นอีกพี่ครับโหลดไม่ได้ครับพี่ สัตว์เอก มาดูของ เหมือนเดิมเป๊ะ ของทำเมกาเรควาซ่า แล้วก็ EXP แล้วก็เพชร นี่จริงๆไอ้ โอ้ เด้งแสบหูเลยมึงเอ้ย มาดูตู้ดิ เนี่ยจริงๆตู้มันเลียนะก่อนหน้านี้มันเป็นตู้เรควาซ่ากับกราดอนซึ่งไอดีหลักสุ่มไปแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวให้ดู ก็น่าจะนานอยู่แหละน่าจะนานแบบนานมากนานแบบนานนานนานจนนานจนนานอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาสุ่มแล้วกันเด้อในไอดีหลักเพราะไอดีรองกูรีวิวแล้วก็จบทิ้งไอ้เหี้ยง่าย อ่ะ เรามาดูดีกว่ามีอะไรแจกบ้างก็จะมีนี่เป็น รูนใช่ไหมใช่รูน แจกเยอะอันนี้ก็ชิป เด้งเข้าไป เหมาะทำเมกาได้เลยเนี่ยลดเสียงหน่อยไอ้เหี้ย ดังชิบหาย นี่เซิร์ฟนี่คือทำเมกาได้เลยนะเนี่ยดูดิ นี่เศษก็ครบ ลูกแก้วก็ครบเศษทำเรควาซ่าก็ครบตัวละครแจกฟรีด้วยส่วนพวกนี้กูจะไม่เปิดละกันถามว่าทำไม ขี้เกียจนั่นแหละมันหมุนนานอะไม่เปิดแล้วกัน ก็ของที่ได้ก็มีพวกกุญแจไว้สุ่มของสวมใส่แบบนี้แหละ กุญแจพลังงานเพชร เงินอะไรเนี่ยคิดอะไรเยอะเยอะ โอเค เพชรก็แจกอยู่ที่9ล้านเพชรถ้าเปิดไอ้พวกนี้หมดก็จะรวมประมาณ10ล้านเพชร ก็มาเปิดเอาเองแล้วกันนะ VIP 18ก็เยอะอยู่ไม่ใช่อยู่ตันเลยแหละ18เนี่ยตันเลย ก็ถ้าใครอยากทำเมกาเรควาซ่าก็แล้วใครอยากเล่นก็โหลดได้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ถ้าโหลดไม่ได้กูจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น กูจะบอกแค่ว่าไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ก็ไม่รู้อ่ะ ใช่ก็ผมไม่รู้อ่ะ